NBT Today.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับรายการ NBT Today นะคะสำหรับวันนี้ค่ะทีมงานนะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ชื่อโครงการของเขามีชื่อโครงการว่าโครงการ Caregiver และ Care Manager นะคะโครงการนี้จะเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับผู้ป่วยในพื้นที่อย่างไรกันบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศรีวนาภูลสรรพสิทธิ์ค่ะ นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ขออนุญาตเรียนให้ทราบนิดนึงนะคะ สมาคมแม่ดีเด่นและหรือชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติเนี่ยมีทุกจังหวัดค่ะ เกิดจากพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ พระองค์ท่านทรงเป็นห่วงใย แม่ที่ยากไร้ที่อยู่ในภูมิภาคนะคะ ก็เลยอยากให้เกิด สมาคมหรือชมรมในแต่ละจังหวัดที่จะดูแลผู้ยากไร้เหล่านี้ สมาคมแม่ดีเด่นจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราก็เช่นกันนะคะ เราก็ได้ดำเนินการตามพระราชสาวนีค่ะ เพราะเราได้ดูแลแม่ผู้ยากไร้ในทุกๆปีเราก็จะได้มอบทุนให้แก่แม่ผู้ยากไร้ในอำเภอต่างๆ ครบทุกอำเภอค่ะ แต่ว่า หลังจากที่เราทำหลายๆปีเราก็ได้พบว่าปีนี้เราก็จะมีโครงการพิเศษอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือได้มีการดูแลคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุและผู้ติดเตียงในจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ คงจะมีคำถามว่าโครงการ Caregiver Care Manager คืออะไรนะคะคำถามนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ กับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้นะคะ อยู่ด้านข้างอ้อมแล้วค่ะ นั่นก็คือคุณวิไลวรรณจันทรสุกรีนะคะ ประธานโครงการ Caregiver และ Care Manager สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันดีกว่านะคะ ว่าโครงการ Caregiver Care Manager นี่คืออะไร แล้วเกิดขึ้นมาได้ยังไงเชิญค่ะพี่แมว
Care Manager
อือหือ
คือผู้จัดการการดูแลผู้ป่วยนะคะกับ Caregiver คือผู้ดูแลเลย
Give คือให้คือเป็นผู้ดูแล
แค่อาชายเป็นผู้ดูแลเลย
ส่วน Manager นี่คือเป็นผู้ควบคุม
กลุ่ม ใช่
นะคะ
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วประชากรชาวอุตรดิตถ์เนี่ย
ค่ะ
ร้อยละ26 ถึง 27เป็นผู้สูงอายุและรวมทั้งผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยนะคะนี้จากสมาคมแม่เราลงไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมแม่ผู้ยากไร้จากท่านนายกพูดเมื่อเช้านะคะ
อือหือ
เราก็ได้พบว่าคนเหล่านี้ จากสังคมมันเปลี่ยนไปเนาะก็จะมีถูกทิ้งอยู่บ้านคนเดียวลูกไปทำงานต่างจังหวัดต่าง
อ๋อ ค่ะ
ที่อื่นบ้างไม่ค่อยมีคนดูแล
อือหือ
ในสังคมของเขาในชุมชนของเขาเขาก็จัดดำเนินการให้มี ผู้มาดูแลให้ที่บ้านอย่างนี้
อื ม
คนที่มาดูแลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีจิตอาสา
ค่ะ
คือค่าตอบแทนเนี่ยแทบจะมีนิดหน่อยเองเขามาด้วยใจอันนี้สมาคมเราเห็นว่าคนเหล่านี้
อ๋อ อะฮะ
เขามีจิตอาสา มีน้ำใจที่จะมาดูแลคนไข้ให้เรานะคะก็เลย
ค่ะ
สมาคมเลยคิดว่าเราน่าจะให้ขวัญและกำลังใจกับ บุคคลเหล่านี้
อือฮึ
มันยังเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นโครงการนี้เราทำ5
ค่ะ
ปี
อา
ว่าให้ขวัญและกำลังใจกับ Caregiver
ค่ะ
ต่อมาเราก็มาให้ขวัญและกำลังใจกับ Care Manager ด้วยผู้จัดการการดูแลด้วยเขาจะมีหน้าที่วางแผนการดูแลให้กับ Caregiver
ค่ะเพราะฉะนั้นคือสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยคืออยู่ด้านบนในการที่จะควบคุมดูแลทั้ง
จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
Caregiver และ Care Manager ถูกต้องไหมคะ
เราไม่ได้ควบคุมดูแลแต่เราเป็นเหมือนกับ
อือฮึ ส่งเสริม
ส่งเสริมให้ขวัญและกำลังใจคนเหล่านี้เขามีขวัญและกำลังใจในการทำงาน
อืม
ที่ดีขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันพวกเราเป็นทั้งแพทย์พยาบาลเป็นทั้งคนอื่นๆเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุในบ้านของตัวเองมาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เราจะไปเยี่ยมถ้าเราไปเยี่ยมแบบนี้นะคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราก็จะพบว่าสิ่งใดที่ Care Manager หรือ Caregiver ยังทำไม่สมบูรณ์เราก็จะเสริมความรู้อันนี้ให้เสริมประสบการณ์อันนี้ให้เขา
อือฮึ ค่ะแล้ว Caregiver กับ Care Manager เนี่ยค่ะเขาเป็นคนในชุมชนหรือว่าเป็นคนใน ระบบสาธารณสุขหรือว่าเป็นคนในเครือข่ายของสมาคมแม่
โอเค Care Manager จะเป็นคนในเครือข่ายของสาธารณสุข
อา
ซึ่งเป็นพยาบาลหรือเป็นเจ้า
เพราะเขาต้องเป็นคนควบคุมให้ความรู้
ใช่ให้ความรู้กับคนเหล่านี้ ส่วน Caregiver คือคนในชุมชน ซึ่งเป็นจิตอาสาในชุมชน
ค่ะ
เพื่อนบ้านหรือว่า เพื่อนใกล้ๆเคียงที่เห็นบ้านเหล่านี้ไม่มีคนดูแลนะ
อือฮึ
เขาก็เป็นจิตอาสาเข้าไปดูแล
อา
อย่างนี้
เขาสามารถสมัครหรือว่าเราเป็นผู้คัดเลือก
เขาสมัครเข้าไป
อ๋อนะคะ
แล้วก็ทางสาธารณสุขอบรมให้
ค่ะ
70 ชั่วโมง เพื่อจะดูกลับออกมาดูแลคนไข้ได้
อืม แล้วตอนนี้เรามี Caregiver กับ Care Manager
มีทุกตำบลมีทุกอำเภอ
อ๋อค่ะ
ไกลสุดบ้านโคกเราก็มี
อือฮึ บ้านโคกเราก็มีซึ่งเป็นเครือข่าย
มีทุกหมดมีทุกอย่าง
แสดงว่าการให้ความรู้ของเราก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆแต่ละอำเภอแล้วก็มีการเหมือนกันเป็นการลงพื้นที่ให้กำลังใจและเป็นการตรวจเช็ก
การให้ความรู้
อือฮึ
จะเป็นหน้าที่ของสาธารณสุขที่จะอบรมฟื้นฟูให้
อืม ค่ะ
ในแต่ละปี และอย่างสม่ำเสมอและออกนิเทศงานแต่เราในสมาคมเราเนี่ยเราจะเป็นผู้สนับสนุนให้ขวัญและกำลังใจกับคนเหล่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เขารู้สึกได้ว่าการทำความดีของเขานั้นมีคนเห็นซึ่งไม่ใช่คนในแวดวงสาธารณสุขด้วยกันแต่เป็นคนที่
ค่ะ
เป็นองค์กรอื่นที่มองเห็นความดีของเขาให้เขาเกิดกำลังใจในการทำงานและมันก็จะเกิดการบอกต่อว่าเอ้ยฉันทำดีนะมีคนดูแล
ค่ะ
มาให้รางวัลฉันเขาภาคภูมิใจและเขามีความสุขในการทำงานถูกไหมคะ
อือฮึ แล้วเราทำยังไงให้คนในชุมชนอยากเข้ามาเป็นเครือข่ายอยากเข้ามาเป็นคนคนหนึ่งในการดูแลคนในชุมชนร่วมไปกับเราอะค่ะ
อันนี้แหละค่ะรางวัลที่เราให้เนี่ยเราไม่ได้ให้เราไม่ได้มุบงิบให้กันนะคะแต่เราไปจัดงานให้ ที่ท่านผู้ว่าเป็นคนมอบรางวัลให้ โดยสมาคมแม่เป็นฝ่ายสนับสนุนให้นะคะเราจะมีทุกปีแล้วเราก็จะจัดมหกรรมวิชาการให้เขาเหล่านี้ได้มาเจอกัน
อื ม ค่ะ
มีนวัตกรรมอะไรมาแชร์กัน
อือฮึ
มาบอกกัน
แล้ว ค่ะ
บ้านนี้ทำที่นอน ใช้หลอดกาแฟโดยไม่ต้องไปซื้อใช้หลอดกาแฟมาทำที่นอน
ลดแผลกดทับใช่ไหมคะ
ลดแผลกดทับ
อา
บ้านนี้ทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมกลีเซอรีน รักษา แผลกดทับให้ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะเจอ
เขาก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกัน
เอามาแชร์มาแบ่งปันในงานประชุมวิชาการไงคะ
อ้อเหมือนเอาความรู้มาแบ่งปันกันในการที่จะมาร่วมกันดูแลผู้ป่วย
ใน แบ่งปันกันใช่ค่ะ ดูแลผู้ป่วยโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายแค่เราจัดงานนันเดียว
อื
งานวันนั้นเราเป็นงานมอบรางวัลด้วย
ม ค่ะ
เขาก็มาแชร์ความรู้กัน
นะ ค่ะแล้วก็จากการทำงานนะคะ
ค่ะ
ระยะเวลาเนี่ยคือหลายปีเกือบ5ปีแล้วนะคะเราประทับใจ บ้านไหนเราประทับใจกิจกรรมเราประทับใจโครงการไหนที่เหมือนกับเราได้เติมใจเติมชีวิตทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นน่ะจากผู้ป่วยที่แบบสภาพติดเตียงอะแต่เราเข้าไปดูแลเขาจนวันนี้เขาสามารถดูแลตัวเองได้แล้วเรามีเคสไหนที่แบบประทับใจอยากเล่าสู่ให้คุณผู้ชมฟังบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีคนไข้คุณลุงคนหนึ่งนะคะ
อือฮึ
เราไปเยี่ยมครั้งแรกเนี่ยคุณลุงคนนี้ ไม่เคยออกนอกบ้านไปไหนเลย อยู่บ้านตลอด 10 กว่าปี เป็นแผลเรื้อรังที่เท้าสองข้าง แล้วก็พอ เราไปเยี่ยม ท่านนายกท่านมีเพื่อนเป็นหมอ ผิวหนัง ท่านก็ <coughs> ไปมา consult กันมาปรึกษากัน คุณหมอคนนั้นท่านก็จัดยาให้ แล้วไปให้คุณลุงคนนี้ได้ทายา ประมาณสักเดือนกว่าๆ แผลแห้งดี ทั้งที่เขาไม่เคยออกนอกบ้านมาเลยเป็น10 ปี แผลเขาดีขึ้น เขาสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยนะคะกับผู้ป่วยค่ะที่ได้รับการดูแลนะคะภายใต้โครงการ Caregiver และ Care Manager นะคะผู้ป่วยท่านนี้เขาจะรู้สึกยังไงกับโครงการนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายท่านนี้กันค่ะคุณยายทีรัตนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยายทีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
78 ค่ะ
78แล้วก่อนหน้านี้ป่วยด้วยโรคอะไรคะถ้าดูตอนนี้คือแข็งแรงมากๆ
เป็น มันหนาวขึ้นมาครั้งแรกอะค่ะ หนาวขึ้นมาก็นอนมานอนนอนก็อาเจียน
อ๋อ อือฮึ
อาเจียนก็ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ มาอยู่ที่โรงพยาบาลลับแลอีก4 คืนค่ะ
อ๋อค่ะมาอยู่ที่โรงพยาบาลลับแลก็อาการก็คือเป็นยังไงคะเหมือนกับตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ไหม
จ้ะ จ้ะ เหมือนที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์อะค่ะ
อืมนะคะพออยู่4คืนแล้วกลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ กลับบ้านค่ะ
กลับมาบ้านแล้วเป็นยังไง
กลับมาบ้านก็มานอน
อืม
นอนแต่ลุกได้ แต่ต้องใช้รถเข็นนะคะ
อาค่ะค่ะ
ค่ะ
นึกสภาพตัวเองตอนนั้นตอนตัวเองป่วยอะค่ะนึกว่าจะป่วยติดเตียงไปแล้วเลยไหมคะ
ค่ะ นึกค่ะ ค่ะ
อืมนะคะแต่ณวันหนึ่งมีโครงการนะคะจากสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์โครงการ
ค่ะค่ะ
Caregiver และ Care Manager เข้ามาดูแลคุณยายรู้สึกยังไงบ้างณตอนนั้นที่เขาเข้ามาดูแลเป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
รู้สึกดีใจค่ะ
อือฮึ
ดีใจมาก
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นค่ะ
อ๋อแล้วเขามาดูแลคุณยายยังไงบ้างคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยจากที่เราเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้เลยแล้วพวกพี่ๆเหล่านั้นเขาเข้ามาดูแลคุณยายยังไงบ้างคะ
เข้ามาดูแล มา จับแขนเอาให้ ลุกขึ้นแล้วก็เอา
อา
ให้นั่งรถเข็น เข็นรถค่ะ
เหมือนกับช่วยกายภาพบำบัด
มาช่วยกายภาพค่ะ
จากที่เราได้รับการดูแลจากพี่ๆนะคะทำให้อาการของโรคเราอะค่ะมันดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ มีกำลังใจ
อะฮะ
ทานข้าวได้อะไรค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเดินไม่ค่อยสะดวกตอนนี้เดินขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมคุณยาย
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะ
อืมนะคะแล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะคุณยายมัน มีเรื่องอื่นที่ดีขึ้นที่เปลี่ยนแปลงยังไงเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
ก็ ยายก็ดีขึ้นทำกับข้าวเองได้
อือฮึ อือฮึ
ทำ อาบน้ำเข้าห้องน้ำเองได้หมดค่ะ
ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
ค่ะ
อยากจะขอบคุณพี่ๆกลุ่มนี้ยังไงบ้างไหมคะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะที่เขาเข้ามาดูแลนะคะเติมใจให้กันนะคะคุณยายค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณยายทีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลนะคะจากสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการ
ที่มา จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
Caregiver และ Care Manager นะคะ
ก่อนที่จะมาอบรมเป็น Caregiver ก็คือ เกิดจากที่ว่าพ่อป่วยแล้วนี้ก็ อยากจะอบรมมาเพื่อจะมาดูแลพ่อเสร็จแล้ว เราก็นึกอยากจะช่วยพี่น้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันมาเรื่อยๆพอ เราอบรมเสร็จเรามาช่วย ผู้ป่วย ติดเตียง ที่เพราะว่าเราอบรมมาแล้วใช่ไหมคะอบรมมาแล้วเราก็ต้องมาช่วยรู้สึกภูมิใจค่ะดีใจแล้วก็ ดีใจมากๆเลยที่ว่าเราได้ช่วยไม่ใช่เฉพาะยายเคสเดียวเราช่วยมาหลายเคสเลยค่ะ บางครั้งเขาก็ดีขึ้น แบบนี้ค่ะของคุณยายเนี่ยจากติดเตียงใช้สายยางสายอาหาร สายฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาเดินได้ เราดีใจมากๆเลยค่ะมีความสุขค่ะอยากจะให้ญาติมากกว่าญาติเนี่ยจะใกล้ชิดมากกว่าคนอื่นอยากจะให้ญาติผู้ป่วยนะมาได้มาอบรมแล้วก็จะได้มีความรู้ว่าเราจะไปสอนผู้ป่วยยังไงให้ทำยังไงฟื้นฟูยังไงอย่างเงี้ยค่ะอยากเชิญชวนให้มากันเยอะๆค่ะ
Care Manager นะคะก็มีหน้าที่หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือมีหน้าที่เป็นผู้ประสานค่ะ ประสานแล้วก็จัดการระบบการดูแลของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือผู้สูงอายุค่ะ เพื่อให้ มาดูแลในแต่ละราย ให้มีความเหมาะสมกับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในแต่ละรายอะค่ะ แล้วก็พี่ก็จะมีการประสานกับเครือข่าย เช่นอบตพม แล้วก็ เครือข่ายอื่นๆนะคะ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการเข้ามาร่วมกันดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง แล้วก็ผู้สูงอายุอะค่ะ ตอนแรกพี่เป็นพยาบาลวิชาชีพปกตินะคะ แล้วก็ทีนี้พี่ต้องไปผ่านการอบรม 70 ชั่วโมงของ CM เนี่ยค่ะ ของกรมอนามัยนะคะ ของพี่เรียนของกรมอนามัยเมื่อปี 2560 ค่ะ ผู้ที่จะเป็น CM ได้ก็คือต้องผ่านการอบรมหลักสูตรนี้ ไม่ว่าคุณจะเรียนจบอะไรก็ตาม คุณต้องผ่านการอบรมนี้ก่อนค่ะ เป็นหลักสูตร 70 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยออกเป็น สามกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มติดบ้านติดสังคม แล้วก็ติดเตียงค่ะ Caregiver สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยอาจจะลงเข้าเยี่ยมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ แต่ Caregiver เนี่ยตามแผน Care Plan ที่พี่จะทำให้เขาดูแลเขาจะต้องมาเยี่ยมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ตามกลุ่มผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคนที่ใกล้ชิด ผู้ป่วยนะคะก็อันดับหนึ่งก็จะเป็นครอบครัวอันดับที่2ก็คือ Caregiver นะคะซึ่งเขามีความสำคัญในการดูแลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพ ที่ดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามมาค่ะ
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นทำงาน เป็นตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลพี่น้องประชาชนด้านสุขภาพในพื้นที่ของจังหวัดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์เราโชคดีมากๆครับที่มีสมาคมแม่ดีเด่นนะครับซึ่งเป็นสมาคมที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ นะครับซึ่งจะเป็นในทิศทางเดียวกันกับการพัฒนาของจังหวัดอุตรดิตถ์เช่นเดียวกัน ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์เราเนี่ย เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมานานแล้ว นะครับแล้วอนาคตต่อไปก็จะเจอสภาพสังคมผู้สูงอายุที่อาจจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นมีแนวทางในการพัฒนาจังหวัดในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุด้วยซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนการทำงานของการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงนะครับก็จะมีผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ผ่านการอบรมนะหรือเราเรียกว่า CG นะครับ ตรงนี้เป็นผู้ที่จะดูแลผู้สูงอายุได้ในระยะยาวๆแล้วก็ดูแลอย่างถูกต้องตามหลักการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งสมาคมแม่ดีเด่น ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยให้ความสนใจตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับอยากที่จะให้เชิดชูผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ให้มีขวัญมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเพราะว่าการทำงานดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับปกติเราจะบอกว่างานที่ง่ายๆเนี่ยเหมือนพลิกฝ่ามือแต่ผู้สูงอายุที่ติดเตียงบางคนเนี่ยพลิกฝ่ามือยังทำไม่ได้นะครับการดูแลยุ่งยากมากแล้วก็ซับซ้อนในการดูแลนะครับคนกลุ่มนี้จะช่วยดูแลแทนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่ง อาจมีจำนวนไม่มากพอที่จะไปดูแลที่ทุกคนที่บ้านได้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นจุดที่ว่าเราจะได้มาทำงานด้วยกันตรงนี้นะครับ บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ Care Manager นะครับหรือคนที่จะเป็นพี่เลี้ยงของ Caregiver อีกทีหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ผ่านการอบรมผ่านการ เรียนมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสนะครับ <laughs> คร่ำหวอดอยู่กับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุมาระยะหนึ่งก็จะมีประสบการณ์นะครับในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับ Caregiver ในการดูแลนี่เป็นคนที่จะขับเคลื่อนงานในพื้นที่ได้อย่างสำคัญมากนะครับเป็นกลุ่มคนที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวครับในการดูแลผู้สูงอายุครับ จากผลจากการประเมินที่ผ่านมา CMCG ที่ดูแลอยู่ในพื้นที่เขาดีใจมากนะครับที่มีการยกย่องเชิดชูเขาครับเขาก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆต่อไปได้ครับในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ เขาจะมีมาตรฐานการดูแลนะครับดูแลอย่างไรที่จะเป็นการทำอำนวยความสะดวกไม่เป็นการทำร้ายผู้สูงอายุนะครับเช่นการพลิกตัว จากนอนหงายเป็นนอนตะแคงก็จะมีวิธีการอย่างไรนะครับผู้ที่ได้รับการอบรมเนี่ยก็จะทำได้อย่างถูกต้องแต่ถ้าหากว่า ท่านมีผู้สูงอายุเนี่ยในบ้านอยากจะช่วยดูแลนะครับอยากจะช่วย CG ดูแลด้วยหรือว่าอยากจะดูแลเองสามารถที่จะปรึกษาเจ้าที่สาธารณสุข ที่โรงพยาบาลนะครับหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือแม้แต่ปรึกษาอสมนะครับก็จะช่วยให้คำแนะนำเรื่องพวกนี้ได้ครับ
วันนี้นะคะเราสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดอุตรดิตถ์นะมาเยี่ยมดูแล CM และ CG ว่าจะให้รางวัล ว่า CM CG เนี่ยทำงานดีไหมทำงานดีจริงให้ขวัญและกำลังใจกับ CM CG นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะ มาเยี่ยมคุณยายด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าเขาทำงานดีจริงหรือเปล่า นะคะ อ้าวบอกเล่าบอก
ยายเจริญพรคำนะคะ
หน่อยสิ
อายุ 72 ปี
84 84 ปี
81 84 84 ปีแล้วนะคะ เราดูแลมาประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ปัญหาตอนแรกแกจะเป็นผู้ป่วยเข้ากลุ่ม palliative care
Palliative care คนไข้ระยะสุดท้าย
เพราะว่าแกปวดหลังค่ะ กระดูกหลังแกไม่ดี แต่จากนั้นมาอาการแกดีขึ้นค่ะ แล้ว
ทำไมถึงดีขึ้น
เพราะว่าเขาได้ฝึก กายภาพบำบัด แล้วก็ฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อ จากการที่ปวดหลังมันจะทุเลาลงค่ะ
ใครฝึก ใครฝึกใครฝึก
ใช่ ให้ CG เป็นคนฝึกค่ะส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซีจีลองทำให้พี่ดูหน่อยสิ
เพราะว่า เรามาเขียนพอประเมินคนไข้เสร็จเราจะไปเขียนว่าคนไข้มีปัญหาอะไรบ้าง
อืม
เออ
แล้วให้ CG มาดูแลแล้วก็ปฏิบัติตามเช่นยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ
ใช่ค่ะ
การดูแลคนไข้ไม่ให้เกิดแผลกดทับไม่ลดอาการปวดบริเวณหลังเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ถ้ามีแผลอะไรก็ให้ดูแลแผลทำความสะอาดแผล
ค่ะ
อ่ะเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิว่า
CG ดูแลไหมคะ
ก็
หนูให้
ตอนที่เข้ามาดูแลตอนแรกนะคุณยายมีแผลกดทับบริเวณที่ก้นแล้วก็บริเวณกลางหลังแนวกระดูกสันหลังแล้วก็บริเวณที่เท้าจะแห้งเป็นขุยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเค ค่ะค่ะ
แล้วก็มีแผลบริเวณตามร่องนิ้วเท้าแล้วก็ด้านข้างเท้าจะเป็นตุ่มน้ำใสขึ้นเหมือนตามที่รูปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ ในการที่หนูเข้ามาดูแลก็คือช่วยทำแผลล้างแผลกดทับ ในส่วนที่เป็นแห้งขุยที่ไม่ได้เป็นแผลเปิดเนี่ยก็จะใช้น้ำมัน มะพร้าว สกัดเย็นผสมวาสลีนนะคะมาลูบทา
ไม่ไม่อันนู้นที่เขาทำ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือส่วนอันนี้คือส่วนที่ผสมเสร็จแล้ว
โอเค
เนี่ยค่ะมาปุ๊บแล้วก็ลูบทา ค่ะ
อ่ะทำเลยน้องหนูทำเลย
ได้
ดูพี่สิ
เนี่ยค่ะก็จะผสมเสร็จ เนี่ยค่ะ
อันนี้คือเอาน้ำมันมะพร้าวผสมกับ
ผสมกับวาสลีนในอัตราส่วนที่เท่ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วผิวที่เป็นแห้งขุยก็
จะหลุดลอก
จะหลุดลอก
จะหลุดลอกก็คือเนื้อใหม่
ค่ะ
จะขึ้นแทนตัวที่หลุดลอกตรงนี้เลยค่ะหลุดออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ดีขึ้นหมดแล้วค่ะตรงนี้เป็นแผลเป็นนิ้วติดเป็นตุ่มใหญ่ๆนี่ก็ลอกออกหมดแล้วค่ะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมหนูไม่ใช้ยาตามท้องตลาดล่ะคะ
อันนี้หนูดัดแปลงในอุปกรณ์ที่เรามันมีอยู่ตามบ้านนะคะ
โอเค
เอามาประยุกต์กันโดยที่จะพยายามลดต้นทุนที่เราต้องไปซื้อยาแพงๆมาใช้อะค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือการทำงานของคนในพื้นที่นะคะที่จะสร้างความสุขและก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยผ่านกระบวนการและก็เครือข่ายที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขตลอดจนสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละค่ะคือเรื่องราวในรายการ NBT Today วันนี้นะคะสำหรับครั้งต่อไปรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุตรดิตถ์รวมพลังสตรี ดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์